Yo bro
Hi what's up
Yo what's up <laughs> ไปกันใหญ่นะ
yo วันนี้เหมือนเดิมวันนี้มีจดหมายจากทางบ้านนะครับ มาต้องการให้เรามารีวิวหมวกอีกแล้ว
ขอกันเข้ามาขอเข้ามาเยอะ
เรียกว่า request กันมาเลยว่าต้องการพี่ครับรีวิว
request
shoei Z7 ให้หน่อยครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดให้นะครับ
นะครับ
เราจะให้ดูกันหมดเลยรอบๆหมวกมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม
ครับผม หยิบมาดูก่อนเลย
มาสักหนึ่งใบ
อันนี้ เรียกว่า Shoei รุ่น Z7
นะครับภาษาบ้านๆเราจริงๆก็เรียกกัน Z7
เดี๋ยวดูรอบๆนะครับ
นะฮะ
แต่เราคนไทยก็ Z7 นะ ง่ายๆสวยไหมครับ
ง่ายๆไป
ดูก่อนมีทั้งหมด3ลาย ตรงนี้เป็นลายของ Marc Marquez ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ digi ant นะครับผม โอ้ยหมุนยากเหลือเกินแต่หมวกเบานะ ไม่ต้องถือหนัก
แล้วก็ตัวนี้เป็นลายถัดมานะครับจะเป็น
Marquez 3
เรียกว่า marquez 3นะครับหรือว่าเราเรียกกันว่ามดแดงนะครับผม
บางคนเรียกแมงมุมนะครับ
นี่จริงๆไม่เป็นมดนะ
เป็นมดนะมีแมงมุมมี
นี่ฮะ แปดขา
เดินไปมา
เฮ้ยจำไม่ได้
ขยุ่มขยุ่มอันนี้มี6ขา1 2 3 4 5 6อันนี้เป็นมดก็คือเป็นสัญลักษณ์ของMarc Marquez นะครับเป็นคล้ายๆกับมาสคอต
ครับผม
ก็เดี๋ยวจะมารีวิวกันเริ่มจาก หยิบหมวกมาก่อนแล้วหยิบหมวกมา
ได้ อ่ะหยิบหมวกมาก่อนอ่ะเดี๋ยวผมถือให้แล้วกันได้
หยิบมาหยิบคนละใบหยิบคนละใบ ยังไงครับ
ส่วนแรกเลยครับตรง
รูปทรงก่อนรูปทรงเป็นไงใหญ่เล็ก
รูปทรง จริงๆหมวกใบนี้มันมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือไอตัวไซส์ของมันเนี่ยเขาแยกไซส์นะเปลือกหมวกอะไรพวกนี้เขาจะแยกไซส์กันเป็น
อ๋อ
S M L X L
ก็คือเปลี่ยนนวมกันไม่ได้
ใช่แล้วก็อย่างคนตัวเล็กๆเนี่ยมาใส่หมวก
ฮะ
S ใช่ไหมครับ
ก็จะดูแบบไม่ถั่วโตนะครับ
หัวไม่ใหญ่มากไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องนี้ใช่
อ๋อ แล้วก็ขนาด ก็เล็กนะถ้าเทียบกับ
ใช่
M ของรุ่นอื่นเช่นตัว X14 หรืออะไรหรือพวก Airline เงี้ยพวกหมวกมันจะดูเล็กมากเลยยิ่งเป็นไซส์ S นะสำหรับคนที่ใส่อย่างเงี้ยก็จะดูแบบไม่หัวไม่โต
ใช่
หน้าก็ไม่ยื่นมากท้ายก็ไม่ได้ยาว
ใช่ แล้ว
ดูกระทัดรัดนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจุดเด่นไอ้หมวกใบเนี้ยนี่คือน้ำหนักเบา
น้ำหนักเบา
นะครับคือเราใช้นานๆเราใส่นานๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่แบบว่าปวดคอไม่อะไร
ครับผม
ใช่
ตัวนี้มันจะมีคอนเซปต์ของทางญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่า light and compact
มันคืออะไรครับ
light นี่ก็คือกด light
ไม่ใช่
<laughs> light คือเบาเบานะครับก็คือน้ำหนักเบาเหมือนที่เราพูดไปแล้วตัวนี้น้ำหนักอยู่ประมาณ โล4 1,400 กรัม
ครับผม
ก็ถือว่าไม่หนักพวกอะไรนี่อยู่ประมาณ 1,500 อันนี้จะเบากว่านิดนึงแต่ยังไม่ถึงกับพวกคาร์บอนนะครับ
ครับ
เดี๋ยวมาดูเรื่องวัสดุแต่นี้พูดถึงน้ำหนักก่อนน้ำหนักอยู่ประมาณ 1,400 แล้วก็ Compact นี่คือ กระทัดรัดนะคือเหมือนที่เราพูดไปคือรูปทรงมันดูไม่ใหญ่ไม่โตเกินไปก็คือเล็กๆกำลังดีไม่เล็กเกินไป
ครับผม
นะครับผมก็คือ Light and Compact เป็นคอนเซปต์ของหมวกรุ่นนี้
ครับผม
แล้วก็รูปทรงตัวนี้
อ่ะ ดูกัน
มีการทดสอบในอุโมงค์ลมตัวนี้เขาจะเป็น Aero Shape อะครับ Aero เนี่ยคือเกี่ยวกับเขาเรียกอะไร พลศาสตร์เรื่องของการบิน
อือฮึ
นะครับก็คือออกแบบมาให้แหวกลมได้ดีนะครับตัวนี้ทำมา
ครับ
กึ่งสปอร์ตกึ่ง naked ก็คือคนขี่ naked ก็
ใช้ได้
ใช้ได้สปอร์ตก็ใช้ได้ก็คือเหมือนใช้งานทั่วไปนะครับไม่ได้เป็น
ใช่มัน
racing จ๋าเหมือนพวก X14
ใช่ไม่เหมือนพวกตัวท็อปที่แบบว่าเราไปใช้แบบรถแรงๆอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
นะครับก็คือเป็น everyday use
ครับผม
helmet แต่ก็รองรับความเร็วสูงนะครับตัวนี้ทดสอบในอุโมงค์ลมแล้วเนี่ย
ครับผม
มีการออกแบบมาให้แบบตัดลมก็คือหมวกเนี่ยจะ ไม่ยกตัวสูงขึ้นคือเวลาลมมันมาเงี้ยแล้วมันจะมีแบบแรงดึงขึ้นเงี้ยพวกนี้เขาจะออกแบบมาให้ถ้าเทียบกับรุ่นเก่าของเขารุ่น
มันจะ อ่า
Z6 นะครับก็คือมันจะยกตัวน้อยลงแล้วก็ดึงเขาเรียกแดกนะครับก็คือหมวกจะแบบถูกดึง
อ่าเพื่อ
น้อยลงไปถึง 5%
อ๋อก็คือเหมือนกับว่ามันลู่ลมมากขึ้น
ใช่เราไม่ต้องแบบเขาบอกเขาจะช่วยคอ เหมือนแบบพวกชัตเตอร์มีใครมาขี่คอ
<laughs> โหเมื่อยเลยอันนี้เมื่อยเชียว
ก็คือพวกกล้ามเนื้อตรงนี้ครับเวลาเราขี่แล้วถ้าเราต้องกดหัวมากๆขี่นานๆมันก็จะรู้สึกเกิดอาการเกร็งแล้วก็ปวด
อ่าปวดนะครับ
นะครับตัวนี้ก็ใส่สบายน้ำหนักเบาลู่ลม
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งจริงๆหมวกตัวนี้เนี่ยมันเขาบอกมาว่าเสียงมันเงียบด้วยนะ
เสียงมันเงียบเลยครับก็มันอยู่ในหมวกมันดังได้ไง
ยิ่ง <laughs> โอเค แล้วก็ไอตัวเนี้ยมันจะมีพิเศษอย่างหนึ่งถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยเวลาเราเปิดมานะ
เปิดมา
ของยี่ห้ออื่นเนี่ยไอตรงขอบยางเนี่ยเขาจะมีอยู่แค่เหมือนกับว่ามีเส้นเดียวคือ
อ่า
มาจากไล่มาจากตรงนี้แล้วก็โค้งมาตรงนี้
อ่า อ่า
นะครับถึงหมดแค่นี้เลย นะครับแต่ว่าไอเนี่ยเดี๋ยว
ทำไมครับ
เราให้ดู มันจะมีไอตรงนี้อีกเส้นหนึ่ง นะครับตรงนี้อีกเส้นหนึ่งเพื่อกันลมไม่ให้มันเข้ามาในหมวกอีกทีหนึ่ง
นี่ ปล่อยให้น้องต่ายโชว์คนเดียวไม่ได้โชว์บ้าง
นะครับ <laughs> ของเอาซะหน่อย
นี่ ขอบนี่เห็นไหมครับอันนี้มันเหมือนเป็นขอบด้านบนอีกทีหนึ่งคือมันพอเราปิดชิวมาเนี่ยมันจะ แนบสนิทจริงๆ SHOEI เป็นทุกใบนะแต่ว่าอันนี้มันเหมือนตอนที่เขา present หมวกรุ่นเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นนวัตกรรมนะเสียงไอติมวอลมาละ
อ๋อ
กินไอติมเดียว
<laughs> โอเคต่อไป เรามาดูเรื่องช่องลมกันก่อนละกันนะครับ <coughs> ช่องลมเนี่ยก็จะมีตรงปากเนาะก็เข้าไปอันนี้ก็
อ่า
ใหญ่พอสมควรนะกว้างเลยแล้วก็จะมีตรงหน้าผากนะครับตรงนี้
อ่า เมื่อยไหม
แล้วก็ตรงนี้ ด้านหน้านะครับ
ก็คือข้างบน3ข้างล่าง1
ใช่แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับข้างหลังตัวนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับเอาไว้
นะครับ มีเข้าก็ต้องมีออก
ใช่
ออกแล้วก็เข้าเข้าแล้วก็ออก
แล้วก็เข้าแล้วก็ออก
จะฮาไปไหนนะฮะ
โอเค
ก็คือ พูดเสริมนิดนึงก็คือ อากาศภายในหมวกเนี่ยหมุนเวียนค่อนข้างดี
ครับ
นะครับก็คือช่องลมเนี่ยแล้วก็มันมีการออกแบบภายในการเดินของเส้นทางลมภายในหมวกเนี่ยทำให้เรารู้สึกหายใจแล้วไม่อึดอัด จริงๆหมวกดีๆมันจะเป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นหมวกที่ดีโชเอะเนี่ยเป็นหมวกของประเทศญี่ปุ่น
ครับผม
เรื่องของการดีไซน์นวัตกรรมทุกอย่างมันเหมือนคิดมาให้เราละ
ใช่คือเขาวิจัยมาเยอะพอสมควรนะกว่าจะออกแบบหมวกแต่ละใบเนี่ย
นะ ใช่ ชิ
นะครับ
วถอดง่ายถอดยากไง
ตัวนี้ถอดง่ายมากครับผมรู้สึกว่าใบนี้เป็นใบที่ถอดง่ายที่สุดแล้วนะครับ
ง่ายมากนะครับ มันไม่แข็งไหม
เนี่ยเปิดขึ้นมาให้สุดนะ
แล้วกด
เกี่ยวลงมานิดหนึ่งแล้วก็จับ งัดออก
ไว้
ว้าย นี่ ไม่ถนัด
จะโชว์นี่เดี๋ยวผมทำให้ดูดีกว่า
ไม่ถนัดอ่ะ
มันลาย กดลงแล้วก็ขยับแค่นี้เอง
ง่ายง่ายเฉยเลย เหมือนกลัว
ไม่เป็นคนไม่เป็นก็ทำอะไรก็ผิด ง่ายครับเนี่ยตะกี้ถอดแล้วนะครับตัวนี้ในกล่องมีพินล็อกให้ด้วยแผ่นกันฝ้าเป็นแบบ
โอเค ครับผม ครับผม
เกือบเต็มบานนะครับ
ครับผมก็มันจะเขียนว่าอะไรนะ Mac Vision ใช่ไหม
แม็กวิชั่น ไม่รู้เขียนเรื่องแต่เท่าที่ดูก็คือมันเต็มบานนะครับ
นะครับผม
แล้วก็แผ่นใต้คางแล้วก็มี เมาส์การ์ดนะครับมีให้ในกล่อง
เมากาด ครับผม
นะครับผมนวมเป็นไงนวม
นวมจริงตัวนี้ใส่สบายมากนะผมรู้สึกว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่ใส่สบายพอสมควรเลย
โชว์หน่อย ภายในมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนกับกำมะหยี่
ครับผม
แล้วก็นุ่ม สัมผัสที่ใส่มันจะไม่บีบเหมือนพวก X14 นะครับผมก็คือจะใส่แล้วแบบเหมือนแค่แบบ
ใช่มันเหมือนแตะลงไปหน่อยนึงอ่ะ
มันไม่บีบมากด้วยรูปทรงที่มันหน้าไม่ยื่นอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนเป็นคล้ายๆเหมือนกับพอหน้าเฉยๆไม่ได้บีบมากนะครับ
ครับผม แล้วก็มี
ใส่สบาย
อีกอย่างหนึ่งเวลาอย่างเงี้ยสองคนใส่แว่นใช่ไหมครับตัวนี้ใส่ง่ายนะใส่ง่ายมากครับผมไม่ต้องกลัวมันจะบีบขมับบีบหูอะไรอย่างงี้นะ
อ๋อใส่ง่ายเหรอ เอ้ยใส่ง่ายใส่ง่าย
เดี๋ยว ไม่ใช่โอ้โหอย่างนี้ใส่ไป10 อันก็ใส่ได้นะ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
เอาซะหน่อย
ในตะกี้เห็นแดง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 เนี่ย อันนี้
เอา
เอาไม่ใช่เดี๋ยวพูดถึงอันนี้
ไม่ใช่ไอ้นี่เอาไว้ใส่ดี
สายราคาเป็นแบบ
นะครับ
D-ring นะครับแล้วก็มี
ครับผม
emergency pull เหมือนกัน
นะครับ
ก็เอาไว้ดึงนวมออกเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ
ครับผม ครับ
แผ่นใต้คางมีให้ในกล่อง
ครับผม
ใส่บลูทูธได้ไหมตัวนี้
ตัวนี้ใส่ได้ครับแล้วก็ตัวเนี้ยมีการเว้าช่องหูมาให้ด้วยนะครับ
ก็คือมันจะเป็นโฟมดึง
ใช่เป็นโฟมอุดไว้นี่ถ้าเราเอาออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่เลยเป็นช่องออกไป
ดึงออกมา ก็จะเป็นช่องเหมือนหูฟังนะครับ
ครับ ใช่หรือว่า
ก็ ติดตั้งง่าย
ใครไม่ได้ใช้ก็ปิดมันไว้เหมือนเดิม
อ๋อตัวนี้มีแว่นไหม
นะครับ ไม่มีครับผมใช่
ไม่มีแว่นนะถ้าจะต้องการกันแสงอะไรก็ต้องซื้อชิลเพิ่ม
ใช่ครับผม
นะครับผม ก็ เสียงรบกวนเยอะเหลือเกิน มีอะไรไหมที่เราอยากจะเล่า รวมๆแล้วตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ 18,900 นะครับผมก็คือไม่ถึง 20,000 แล้วก็ได้หมวกคุณภาพดีก็คือ 1 คือน้ำหนักเบา
ใช่
รูปร่างไม่ใหญ่ไม่โตนะครับผม
ครับ ใส่สบาย
ลู่ลมดีใส่สบายเก็บเสียงดี
ใช่ ใช่ครับ
เว้าหูใส่แว่นง่าย
อืม
โอ้ครบแล้วนี่หว่า
ใช่จริงๆใช
แล้วก็ลายนักแข่งขายดี่เป็นลาย Marc Marquez ตอนนี้ก็คือ เป็นที่ชื่นชอบมีแฟนคลับมีอะไรนะครับผม
จิตจัดนะคนนี้จิตจัดนะครับผม
แล้วปีนี้ MotoGP เราก็มาดูกันว่าอันนี้ปีนี้น่าจะสนใจมากเลย
อ่ะ ใช่ ครับผมมีการย้ายทีมจากปีที่แล้วกันหลายคนเลยนะครับผมน่าจับตา
ใช่ ลอเรนโซย้ายไปดูคาติมาร์คมาเกรสอยู่ที่เดิม
อ่า วิเยเลส
ยามาฮ่ามีวิยาเลสมา
นะครับเปลี่ยนกันไป
ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันวันอาทิตย์นี้
นะครับ ใช่ครับผม
ครับผมก็วันนี้ก็จบการรีวิว
อ่ะ
แค่นี้แล้วกันนะครับผม
วางไว้หน่อย ครับผม
ก็ถ้าอยากให้เอาหมวกอะไรมารีวิวก็ส่งข้อความมาหรือก็
ได้ครับ
ติดตามเราได้ที่
กันนะ
มี YouTube
อ่า นะครับมี YouTube แล้วก็มี
นะครับ
Facebook นะครับผม
ก็กด Subscribe ตรงนี้นะครับแถวๆนี้
อ่า
นะครับ กดไว้แล้วก็มีคลิปใหม่ๆมันก็จะเตือนนะครับผม
ครับผม
ก็วันนี้ก็เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีไหม
บ๊ายบาย
ไม่สวัสดีบ๊ายบายเราเป็นฝรั่งโย่
<laughs> เดี๋ยว
บ๊ายบายครับ
เมื่อกี้เป็นคนไทยอยู่เลย
เมมเต็มเปล่า